ธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล มือการเงินขั้นเทพ ลดหนี้คลังกว่า ห้าแสนล้านบาท
ย้อนไปเนี่ยนะฮะไอ้เงินตรงนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าไอ้ตอนเกิดต้มวิกฤตต้มยำกุ้ง
อืมครับ
แบงค์ล้ม
สองห้าสี่ศูนย์
ตอน สองห้าสี่ศูนย์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าไปช่วยอุ้มไม่ใช่อุ้มแบงค์นะ อุ้มผู้ฝาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดบอกบอกผู้ฝากบอกว่าเออเงินคุณศูนย์ผมว่ามีผลกระทบหนักมาก
โอ้ครับ
หรือไม่ก็บอกเงินคุณเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยเหลือสามสิบบาทเขาก็เขาก็จะเพราะว่าเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเชื่อว่าแบงก์จะไม่ล้ม
อืมครับ
ก็เลยรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปอุ้มไอ้ตัวผู้ฝากเงินไม่ให้ได้รับความเสียหาย
อืมครับ
รัฐบาลตอนนั้นเนี่ยต้องแบกหนี้ แทนเนี่ยนะฮะแทนประชาชนเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท เยอะมากสมัยนั้นนะคือย้อนไปปี
โอ้หนึ่งจุดสี่ล้านล้านบาท
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะ
ใครจะไปคาดคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยจะต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ ถึงขั้นปิด ห้าสิบแปด ไฟแนนซ์และ หก สถาบันการเงินภายในปีเดียว กลายเป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง หากใครนึกภาพไม่ออกว่าวิกฤตครั้งนั้นรุนแรงแค่ไหน ลองเปรียบเทียบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่มีการชัตดาวน์ธุรกิจทั้งระบบ แต่ไม่มีไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินใด ปิดตัวจากโควิด สิบเก้า นอกจากบริษัทประกันภัย สี่ แห่งที่รับทำประกันโควิด เจอจ่ายจบ ซึ่งก็นับเป็นวิกฤตรุนแรงเขย่าวงการประกันภัย เพราะการจ่ายค่าสินไหมยังดำเนินการไม่จบสิ้น และไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วงการการเงินของไทยต้องช็อก เพราะการปิดตัว ไฟแนนซ์ถึง ห้าสิบแปด แห่ง ไฟแนนซ์บางแห่งเพิ่งประกาศปรับตัวเป็นธนาคาร ยังตั้งตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ครบทุกสาขา ก็ยังต้องหยุดโครงการและปิดตัวไปในที่สุด เหตุจากการประกาศลอยตัวค่าเงินบาททำให้อัตราแลกเปลี่ยนพุ่งจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์ทะยานไปแตะ ห้าสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ทำให้หนี้ของไฟแนนซ์และสถาบันการเงินที่กู้ยืมเงินสกุลดอลลาร์ปรับเพิ่มขึ้นอีกกว่าเท่าตัว ยกตัวอย่าง เคยเป็นหนี้ หนึ่ง ล้านล้านบาท ก็กลายเป็น สอง ล้านล้านบาท สถาบันการเงินหลายแห่งขาดสภาพคล่อง ไม่สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวิกฤตการณ์รุนแรงขึ้น ภาคธุรกิจและประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักทำให้หลายบริษัทต้องปิดตัวลง และบริษัทไฟแนนซ์หลายแห่งประสบปัญหาหนี้เสียตามไปด้วย กลายเป็นโดมิโนล้มตามกันเป็นลูกโซ่ ไฟแนนซ์ ห้าสิบแปด แห่งประกาศปิดตัว รวมถึงธนาคารอีก หก แห่ง หายไปจากระบบ ประเทศไม่เหลือเงินทุนสำรอง เงินบาทไร้ค่า รัฐบาลต้องกลายเป็นหนี้เนื่องจากเข้าไปอุ้มผู้ฝากเงินในธนาคารที่ล้ม เป็นเงินประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท
วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยผมเนี่ยอยู่ในแบงค์ชาติเลยแหละ
อ๋อครับ
นะแล้วผมเนี่ยเรียกว่าอยู่ในวังวนเนี่ยเขาเรียกอยู่กับภาษาอังกฤษเขาเรียก Eye of the Storm อยู่ตรงใจกลางของพายุเลยนะ
อืมครับ
ผมก็พยายามจะสู้กับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยแล้วบอกว่าอย่าไปปิดห้าสิบหกไฟแนนซ์ห้าสิบแปดไฟแนนซ์อะไรเงี้ยนะ
ห้าสิบแปดครับ
สู้ตอนนั้นที่เหตุการณ์มันมันตึงเครียดมากนะฮะ แต่ว่าอันนั้นวันหลังคงมาเล่ากันอีกทีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็ย้ายไปเป็นเลขาธิการกลต.แล้วปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยผมได้เป็นรัฐมนตรีคลังสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ ยิ่งลักษณ์ครับ
พอผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ปรากฏว่าผมมีปัญหา ผมเนี่ยนะฮะต้องจัดงบประมาณเนี่ยนะในขณะนั้นเหลือ สี่หมื่น ล้านต่อปี ตอนแรกเลยนี่ หกหมื่น ล้านต่อปี
ครับ
สี่หมื่น ล้านต่อปี เพื่อจะ จ่ายดอกเบี้ยสำหรับหนี้ตรงนี้ แล้วหนี้ตรงนี้นะฮะจาก หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเนี่ย
ครับ
ลดลงไปนิดเดียว ลดลงไปเนี่ยเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านก็ยังเยอะ
โอ้โห จากปี สี่สิบ
จากปี สี่สิบ สิบสี่ ปีมันลดลงไปนิดเดียว แล้วภาระดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังค้างอยู่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย สี่หมื่น ล้านใช่ไหม ผมก็ดูแล้วผมบอกไอ้อย่างนี้ไม่ไหว แล้วผมจะเอาเงิน สี่หมื่น ล้านเนี่ยนะฮะไปพัฒนาอะไรยังไงไม่ได้เลยเนี่ยติด
นายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สะท้อนเรื่องราวผ่านรายการสืบเศรษฐกิจว่า ในช่วงที่เขาเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรืออีก สิบสี่ ปีต่อมา นับจากเหตุการณ์ต้มยำกุ้ง ยอดหนี้จากวิกฤตต้มยำกุ้งยังเหลือสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท กระทรวงการคลังมีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ยแต่ละปี ในขณะนั้น สี่หมื่น ล้านบาทเศษ ซึ่งสร้างปัญหาต่อการจัดทำงบประมาณอย่างมาก ถ้าผมไม่แก้ไขภาระการใช้เงินต้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท และดอกเบี้ยปีละ สี่หมื่น ล้านบาท ก็จะตกเป็นภาระของผู้เสียภาษีทุกคนในประเทศไทยไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอีกหลายปี อดีตรัฐมนตรีคลังสะท้อนปัญหาการคลังในเวลานั้น
ผมก็เลยมาออกไอเดีย แล้วไปปรึกษาท่านนายกยิ่งลักษณ์นะ
ครับ
บอกท่านผมคิดว่าอย่างนี้ เราในตอนตอนแบงก์วิกฤต รัฐบาลช่วย รัฐบาลอุ้ม
ครับ
ตอนนี้มันกลับมาใน สิบสี่ ปีมาแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนนี้รัฐบาลวิกฤต
ครับ
แบงก์ต้องช่วยอุ้ม
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เขาจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาอย่างเป็นธรรม เนื่องจากยอดหนี้เงินต้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท และภาระดอกเบี้ยปีละ สี่หมื่น ล้านบาท ตกเป็นภาระของผู้เสียภาษีทั้งประเทศทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม เพราะปัญหาดังกล่าวเกิดจากสถาบันการเงิน เขาจึงได้เสนอออกพระราชกำหนดให้โอนภาระหนี้และภาระดอกเบี้ยดังกล่าว ไปให้ผู้ฝากเงินในธนาคาร เป็นผู้รับภาระแทนผู้เสียภาษีเนื่องจากเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์จากเงินฝากในธนาคาร การโอนภาระการจ่ายดอกเบี้ยไปให้แก่ผู้ฝากเงินในธนาคาร นอกจากจะเพื่อสร้างความเป็นธรรมต่อสังคม ยังทำให้หนี้ก้อนนี้ไม่เป็นภาระของกระทรวงการคลังอีกต่อไป ผลลัพธ์จากการออกพระราชกำหนดดังกล่าวทำให้เงินค่า subscription ที่เรียกเก็บ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากสถาบันการเงิน สามารถใช้คืนหนี้เงินต้นไปแล้ว จนปัจจุบันเหลือเงินต้นเพียง หกแสนล้านบาท จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่กระทรวงการคลังและผู้เสียภาษีทั้งประเทศต้องรับผิดชอบหนี้ก้อนโต หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท สิบสี่ ปีต่อมา คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังเหลือหนี้ก้อนใหญ่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท แต่อีก สิบสี่ ปีต่อมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนี้ก้อนนี้ลดลงเหลือเพียง หกแสนล้านบาท นั่นคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล ผู้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในมือการเงินขั้นเทพ สืบจากข่าว รายงาน
ผมก็บอกผมเอาอย่างนี้ไหมเราออกเป็นพระราชกำหนด แล้วเราบอกว่าไอ้เงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยนะฮะ โอนไปให้เป็นภาระของแบงก์
อืมครับ
แต่ว่าเราไม่ได้บังคับแบงก์ต้องควักกระเป๋าจ่ายเป็นก้อนเลยนะ
ครับ
ค่อยๆทยอยให้เวลาเนี่ยนะฮะเป็นสิบปีอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแบงก์ก็ค่อยๆคือแบงก์เอาเงินอย่างไรเขาก็เก็บจากลูกค้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วมาทยอย
ครับ อืม ครับ
ทยอยจ่ายนะฮะ ปรากฏว่านโยบายของผมนี่เข้าท่ามาก
ครับ
นี่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยนะเชื่อไหมตอนนี้มันลดลงมาเหลือประมาณห้าแสนล้านเองลดลงมาครึ่งหนึ่ง
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์